ทีนี้ไปดูในเรื่องของการบำบัดยาเสพติดนะครับกับโครงการของอบจ.โดยอบจ.สงขลากับผนึกกำลังกับภาคีเครือข่ายลงนาม MOU โครงการชุมชนบำบัดยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับ นายไพเจน มากสุวรรณนายกอบจ.สงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดและลงนาม MOU โครงการชุมชนบำบัดยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการในพื้นที่การแพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดผ่านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน สำหรับโครงการชุมชนบำบัดยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับประกอบด้วยกิจกรรมการลงนาม MOU และการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องของยาเสพติดและการคืนคนดีสู่สังคมเป็นกลุ่มเสี่ยงและก็กลุ่มติดยาเสพติดที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดแบบ CBTX ตำบลตลิ่งชันนะครับตั้งแต่วันที่2ถึง6กันยายน 2567 ครับ
ซึ่งดำเนินการรวมกันนะครับระหว่างพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและการสถานีตำรวจภูธรจะนะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตลิ่งชันอาสาสมัครสาธารณสุขประชาชนฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจและการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับเป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรจะนะและก็องค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันนะครับเพื่อที่จะมุ่งหวังและนำความสันติภาพสันติสุขนี้มาสู่ลูกหลานสังคมและก็ประเทศชาติต่อไปนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ ก็เป็นการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ที่พยายามจะทำให้บ้านเราเนี่ยเป็นพื้นที่สีขาวปลอดภัยเพื่อให้ผู้ที่ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษานะครับให้กลับมาเป็นคนดีคืนสู่สังคมนั่นเอง
ใช่แล้ว ใช่แล้วกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนี่ตอนนี้ต้องช่วยกันในทุกๆด้านนะทางครอบครัวก็ดีชุมชนก็ดีโรงเรียนก็ดีรวมถึงวัดกันนะครับแต่ช่วยรวมมือรวมแรงกันในการที่จะทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตเป็นคนดีของสังคมได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ อ่า ครับ ใช่ อืม ครับ